สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซล นัมเกล วังชุก แห่งภูฏาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับคำทูลเชิญด้วยความปีติยินดียิ่ง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้จะเป็นการกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันใกล้ชิด ระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จากการมีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน ในความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา และสายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสอง รวมทั้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติ ณ เมืองพาโร สมาชิกพระราชวงศ์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังกรุงทิมพู ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมทาชิโชกรุงทิมพู ณ ที่นั้นสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ทรงจัดพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ ทรงพระดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเทนเรลทัง เพื่อทอดพระเนตรการแสดงขบวนพาเหรดและสวนสนาม รวมทั้งการแสดงทางวัฒนธรรม และณอัฒจันทร์แห่งนั้นมีประชาชนชาวภูฏานร่วมถวายการรับเสด็จและชื่นชมพระบารมี ในช่วงค่ำสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานจะถวายพระกระยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ณ พระราชวังเดเชนโชลิง ในวันที่ 2 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมา เพื่อร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล โดยคณะสงฆ์ฝ่ายภูฏานและคณะสงฆ์ไทยฝ่ายละ 74 รูป และต่อจากนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 จะเสด็จพระราชดำเนินมาเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการหลวงเดเชนโชลิงเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏานรวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์และในช่วงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณโรงแรมที่ประทับ ในวันที่ 3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชวังลิงคานาเพื่อทอดพระเนตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของภูฏาน ได้แก่การแสดงศิลปะการยิงธนูกีฬาพื้นบ้านและงานหัตถกรรมผ้าและสิ่งทอของราชอาณาจักรภูฏานจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตลาดกลางประจำกรุงทิมพูทรงรับฟังการบรรยายสรุปและทอดพระเนตรนิทรรศการของโครงการอาสาสมัครเดซุง และในวันสุดท้ายจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมดุงก้าณเมืองพาโรทรงสักการะพระสักยมุนีและทอดพระเนตรกิจกรรมของราชวิทยาลัยและนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการพัฒนาเมืองเกเลฟูให้เป็นเมืองแห่งสติปัญญาในเขตปกครองพิเศษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งออกจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันศุกร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกาและจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งกลับถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันจันทร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 19:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 20 เมษายน 2568
ทั้งงานด้านโครงการพระราชดำริและการสร้างสรรค์ผลงานประพันธ์โคลงกลอนตามพระราชประสงค์เพื่อปลุกใจทหารตำรวจและอาสาสมัครตามแนวชายแดน ด้านครอบครัวท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรสมรสกับร้อยตรีอานนท์สุภมิตรมีธิดา1คน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2568 สิริอายุได้ 60 ปี พลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรเกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2507 ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นบุตรคนที่ 3 ของนายวิรกิจศรีถาวรกับนางพันธ์ศรีถาวรสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิและโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่นจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 และสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศรุ่นที่ 31 พลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆและมีความเจริญก้าวหน้าเรื่อยมาอาทิผู้บังคับฝูงบิน 203 กองบิน 2 ในปี 2545 รองหัวหน้าแผนกปฏิบัติการพิเศษการปฏิบัติการช่วยรบในปี 2562 โดยตำแหน่งสุดท้ายคือนายทหารปฏิบัติการพิเศษสำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ประจำพระองค์ด้วยความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จวบจนวาระสุดท้าย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2566 เวลา 10:17 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรับปริญญาบัตรรวม 1,065 คน โอกาสนี้ได้มอบโอวาทความว่าทุกวันนี้หลายองค์กรได้ปรับรูปแบบการทำงานให้เหมาะสมสอดคล้องกับยุคสมัยที่เทคโนโลยีในการสื่อสารและการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอย่างมากผู้ปฏิบัติงานทุกด้านทุกสาขาอาชีพจึงต้องปรับตัวให้เท่าทันทั้งในการบริหารจัดการกับข้อมูลข่าวสารที่มีจำนวนมากและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ทั้งในการนำข้อมูลข่าวสารมาใช้ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่งานที่ทำแก่องค์กร ตลอดถึงประเทศชาติ ในการนี้แต่ละคนจำเป็นต้องยึดมั่นในความสุจริต กล่าวคือต้องพิจารณาตัดสินใจบนพื้นฐานของความจริง ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบ และต้องปฏิบัติการทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสม เพื่อให้สำเร็จผลที่ดีที่เจริญ หากบัณฑิตจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปใช้ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ ก็เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาตน พัฒนางาน และพัฒนาชาติบ้านเมืองได้อย่างยั่งยืนแท้จริง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจัดการเรียนการสอนในวิทยาเขต 17 แห่งทั่วประเทศ เปิดสอนใน 3 คณะได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ คณะศิลปศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานักเรียนนักศึกษาและบุคคล ที่มีความสามารถพิเศษทางการกีฬา ให้มีคุณภาพและความเชี่ยวชาญตามเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัย